สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับช่องแชมเปี้ยนฟาร์มนะคะ มื้อนี้นะคะกะ ตรงกับวันจันทร์ค่ะวันเหตุงานนะคะ ของหลายๆท่านนะคะ รวมทั้งของน้องส้มด้วยนะคะ มื้อนี้ขออนุญาตลากิจครึ่งวันนะคะ เนื่องจากมีเด็กในคอกนะคะคลอดใหม่1ตัวนะคะ แม่1ตัวนะคะ กับลูกได้ลูกแฝดนะคะ เป็นแฝดหญิงนะคะ ทั้งคู่เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ น้องส้มจะมาพูดเรื่องนะคะ สิ่งที่ต้องทำนะคะ เมื่อแม่แพะคลอดลูกนะคะ อันดับแรกนะคะ ต้องเหมือนกับว่าให้ทำยังไงก็ได้นะคะ ให้แม่เขาต้องเลียตัวลูกเนาะ ถ้าไม่เลียเขาก็จะไม่เลี้ยงนะคะ เราทำได้ก็คือการเอาผ้านะคะ มาเช็ดน้ำคร่ำตรงจมูกตรงตาออกให้เขานะคะ ที่เหลือก็ให้แม่เขาเลียเองนะคะ อันดับที่2นะคะ เรื่องยานะคะออกซิโตซินนะคะ ที่น้องส้มฉีดแล้วก็เป็นพวกกลุ่มยาบำรุงนะคะ ถัดมานะคะเรื่องของน้องๆเด็กๆนะคะ ตัวลูกนะคะ ส้มก็จะฉีด เอ้ยไม่ใช่ฉีดสิส้มจะพ่นนะคะพ่น ยาม่วงนะคะ ใส่สะดือนะคะ แล้วก็ตัดสะดือให้นะคะ แล้วก็ส่วนอาหารนะคะ ก็จะมีอาหารข้นนะคะ กับหญ้านะคะ ตัวนี้จะเป็นหญ้าหวานอิสราเอลนะคะ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ เราต้องพยายามให้ลูกนะคะ ได้กินนมแม่ให้ไวที่สุดนะคะ